Audio Jungle.
ที่ลานหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลศิลาอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ นายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธี โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดจัดโครงการพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล และแสดงความจงรักภักดีในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรที่ประสบปัญหาด้านการเกษตร สามารถเข้าถึงบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ได้รับความรู้ด้านวิชาการ และได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจรในคราวเดียวกัน โดยในการนี้หัวหน้าสถานีวิทยุ เก้าสองหนึ่ง สำนักงานภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และเจ้าหน้าที่ได้จัดชุดถ่ายทอดเสียงเคลื่อนที่ ถ่ายทอดเสียงพิธีเปิดและสัมภาษณ์หัวหน้าส่วนราชการที่เข้ามาร่วมพิธีอีกด้วย